ด้วยว่าเข้ามาได้ยังไง
คือมันเกิดจากเงี้ยว่าความเชื่อของเราที่เราไปไหว้นู่นไหว้นี่ไหว้นั่นไหว้นั่นแล้วมันการแบบสมมติว่าเฮ้ยเรารู้มีใครเคยเห็นว่าคนตรงนี้มีใครสักคนอยู่
อ่า
แล้วก็ไปไหว้ซะ
ครับ
เราเหมือนเป็นการอนุญาตยินยอมว่าอ้าวเชิญ
อ่า
ก็เชิญได้เป็นปกติ
หมายถึงว่าท่านเจ้าที่สมมุติถ้ามีจริงก็แล้วแต่ล่ะหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองบ้านน่ะท่านก็ต้องวางอุเบกขา ก็คือวางเฉยเพราะ
เขาก็ต้องยึดเจ้าของเจ้าบ้านเป็นหลักไงในเมื่อเจ้าบ้านเขาให้เข้าอ่ะ
อ่า
ก็โอเค
ก็โอเคก็เฉยทั้งที่แบบพอเข้ามาแล้วอ้าวเจ้าบ้านอ้าวเดือดร้อนนี่หว่าก็ต้องวางเฉย
ใช่ ก็เจ้าบ้านให้อ่ะ
อ่าก็เปิดประตูรับแขกคนนี้เข้ามาเอง
ใช่เพราะฉะนั้นเจ้าที่จริงๆคือไม่ใช่อย่างนี้ไงเนี่ยคือเจ้าที่ไงก็เจ้าที่เขาให้เข้ามาก็ถือว่าโอเคอ่ะ
คือเจ้าที่ อ่า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีปัญหาแบบนี้เนี่ยสรุปแล้วที่ตอนแรก
อย่าไหว้ซีซัว
อย่าไหว้ซีซัว
อย่าไหว้ซีซัวไม่ใช่แบบใครเจออะไรตรงไหนแล้วบอกจุดธูปไหว้กลางแจ้งกลางแจ้งไหว้ใครอ่ะ
อ่าใช่ไหม แล้วก็เวลาเข้ามาแล้วก็วุ่นวายคือเหมือนกับว่ามีปัญหา
ใช่เราจะรู้ได้ไงว่าไอ้สิ่งนั้นมันดีไม่ดีมันให้คุณหรือมันให้โทษใช่ไหมบางคนเนี่ย
อ่า
spoil มากเกินไปอย่างเงี้ยพอเราเลิกให้ก็มาเรียกร้องอีกอย่างเงี้ย
ครับ เพราะว่านี่ต้องถามเพราะว่าเป็นประโยชน์กับเป็นหลายๆบ้านเลยใช่ไหมฮะเพราะว่าไม่มี
คือบางทีเราชอบไงว่าไหว้ ทางสามแพร่ง
อ่า
หน้าบ้านเอาน้ำดงน้ำแดงขนมขนมจุดธูปปึ๊กวางมดกินบานเลยหมาเหมือมากินอีกเละเทะไปหมดเลย
ครับ ครับ แล้วตอบงั้นย้อนกลับมาตอบคำถามของคุณเมย์ก่อนที่สงสัยบอกว่าที่คุณบีเห็นเอ้ยคุณเมย์เห็น เนาะหรือคนที่บ้านเห็นเนี่ย
ครับ
ในบ้านหลังนั้นที่อยู่เนี่ยสรุปแล้วเนี่ย
อือฮึ อืม
ใคร
เป็นแบบสัมภเวสีทั่วไปอ่ะที่แวะเวียนมาในตอนช่วงไหนก็ไม่รู้แล้วได้รับอนุญาตให้เข้ามาเขาก็เลยมาหลั่นล้าที่บ้านเป็นปกติ
อ่า ซึ่งคนในบ้านเนี่ยเชิญมาปาร์ตี้เอง
ประมาณนั้น
แต่คราวนี้เชิญแขกกลับแล้วใช่ไหมครับคุณเมย์หรือว่ายังให้อยู่ต่อ
ใช่ ก็คือ ผมบอกได้แค่เนี้ย
อ๋อไม่เอา
ที่เหลือนี่คือต้องให้ทางที่บ้านเนี่ยให้คุณพ่อคุณแม่ไปบอกว่าไม่ให้อยู่แล้วนะ
ครับ ครับ
ก็บอกเขาดีๆนี่แหละว่ามันก็ควรจะไปตามบุญตามกรรมเนาะแล้วเดี๋ยวจะทำบุญให้เยอะ
ครับ
ต้องจุดธูปใช่ไหมคะ
ๆก็ถ้าอยากเพื่อความสบายใจเดี๋ยวจะรู้สึกว่ามันไม่มีกิมมิกอะไรเลย <laughs> ก็จุดก็ได้
ครับ โอเค
ประมาณนั้น
แล้วก็คุณเจษฎาจะไปด้วยกับเราอยู่
ใช่ครับผมบังคับให้เขาไปด้วย
โอเคคุณเจษฎาช่วยบอกหน่อยช่วยบอกนิดนึงว่า เมื่อกี้คุณเมย์บอกว่ามีพญานาคมาอัปเกรด
ทางนู้นครับ
มาอัปเกรดตัวเอง
อือฮึ
ถามคุณบีตรงๆเลยคือพญานาคจริงไหม
จริงครับ
จริงด้วย
นาคจริงครับ
นาคจริง
เป็นนาคจริงใช่
ทำไมคุณบีถึงไม่ใช้คำว่าพญานาค
ก็ไม่ใช่พญานาคพญานาคไม่มีอ่ะ
พญานาคต่างกับนาคยังไง
ก็คือที่บอกว่านาคเนาะ คือใครๆก็เป็นได้
อ่า
คนที่มีโมหะมีความหลงมากๆยึดติดในแบบอะไรเยอะๆอย่างเงี้ยก็จะกลายเป็นนาคได้
ครับ ครับ
ซึ่งนาคก็คือพูดง่ายๆสมมติเป็นดวงจิตอะไรสักอย่างนึงอะไรเงี้ยกันเนาะ
อ่า
แล้วเราก็เหมือนคนคนหนึ่งอ่ะมันมีทั้งดีและไม่ดีใช่ไหมเราก็ไม่รู้ว่าดีไม่ดีอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้เกิดจากการผมเชื่อว่านี่ก็ไม่ได้แย่อะไรนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่มีความจำเป็นต้องไปรื้อเขาทิ้งหรืออะไรอย่างงี้นะครับแต่ว่าเราไม่ควรจะต้องถึงเคารพไหว้กราบอย่างเงี้ยไม่เอา
ครับ
ไม่ต้องจุดธูป
เป็นตั้งอยู่อย่างนั้น
ใช่ก็สวัสดีได้ <laughs>
อ่าสวัสดี
อ่า
เหมือนสวัสดีผู้ใหญ่อะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าเราระลึกถึงเขาแล้วคิดว่าเฮ้ยอยากให้เขาปรับภพภูมิดีๆด้วยกันสำคัญที่สุดเบอร์หนึ่งเลยนะเบอร์หนึ่งคือเขาต้องไป หมายถึงว่าให้เขาไปภพภูมิที่ดีๆเนาะ ถ้าเขาบุญไม่พอเพราะเขาบุญไม่พอเราเวลาทำบุญเลยปุ๊บเราก็เวลาทำบุญให้ที่บ้านเราก็นึกถึงบ้านแล้วนึกถึงเขา แถมไปด้วย
เขานี่คือ
นาค
นาค
น่า
นาคนี้นะ
ก็คือทำไปเรื่อยจนกว่าเราก็บอกเขาไปว่าทำให้แล้วนะทำให้แล้วนะทำให้แล้วนะแล้วพอเมื่อไหร่ก็ไป
อ่า
ไม่ต้องมาติด
นะครับ
แล้วมีอีกคำถามหนึ่งค่ะเวลาเราสวดมนต์บนบ้านแผ่เมตตาเหมือนแบบสัมภเวสีผีเร่ร่อนเงี้ยเขาจะเข้ามาไหมคะ
ครับ เฉพาะพวกที่อนุญาตให้เข้ามาเขาเข้ามา
เหมือนแบบเราแผ่เมตตาอย่างเงี้ยเราพูดพูดแล้วเขาก็จะเข้ามาแล้วเขาจะออกไหมอะ
ความหมายของคุณ
ข้างนอกที่ไม่ได้อนุญาตเข้ามาเข้ามาไม่ได้ครับ
ความหมายของคุณเมย์คือว่าจะใช้คำอะไรดีเวลาสวดมนต์
เราให้เป็นปกติแบบไม่มีประมาณนั่นแหละเราไม่ต้องไปกำหนด
เช่นคุณบีลอง
เหมือนแบบว่าหนูไปเจอมาแบบว่าให้ บิดามารดาครูอาจารย์สัมภเวสีผีเร่ร่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม ให้หมดเลย เราไม่ต้องระบุว่าเป็นผีเร่ร่อนก็ได้
แล้วเขาไม่ใช่แล้วเขาจะเข้ามา
ไม่คือถ้าเป็นข้างนอก เข้าไปไม่ได้อยู่แล้วแต่เราสามารถแผ่ออกไปให้ได้นะ
แผ่ออกไป
ซึ่งเป็นเรื่องที่โอเค
อ่า
นั้น
แล้วเราแก้ปัญหาเช่นอ่ะเดี๋ยวคราวนี้ผมแก้ปัญหาว่าอย่างอื่นเนี่ยเข้ามาไม่ได้คุณเมย์ไม่อนุญาตในฐานะเจ้าบ้านอันนี้อย่างหนึ่งแล้วเวลาคุณเมย์หลังจากนั้นคุณเมย์สวดมนต์ไหว้พระคุณเมย์ก็บอกแค่ว่า
อือฮึ อือฮึ บอกเขาด้วยว่าไม่ให้ใครเข้ามา ไอ้ที่มาแล้วก็ให้ออกไปซะแต่คราวนี้มันต้องไม่ใช่ว่าคนเดียวไงฮะคนที่บ้านยิ่งโดยเฉพาะเป็นเจ้าบ้านเนาะคุณพ่อคุณแม่ต้องบอกด้วย
เรื่องของมีพญาครุฑด้วย
ครับ
อ่า
ก็ไม่ก็เช็คดูแล้วก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบเลวร้ายอะไรอ่ะ
หลังจากนี้เขามีไหมวิธีการมีวิธีการไหมที่ว่าทำให้คุณเมย์หรือคนในบ้านกลัวจนต้องกลับไปนับถือเขาอีก เช่น อาจจะมาทำให้คนในบ้านอ่ะอย่างสมมติขู่ว่าถ้าถมที่หรือทำอะไรกับบ้านเนี้ยแล้วกูจะกินให้หมดเลยทีละคน
แต่อันนี้เขาบอกว่าที่เรากำลังจะไปใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดูกัน
สมมุติว่า ใช้มุกสมมุติว่าใช้มุกเดียวกันกับที่เนี้ย
มันจะมีมุกนี้ใช่มันเป็นไปได้ว่ามีมุกนี้ใช่แต่มันทำจริงๆไม่ได้
อ่า เป็นไปได้ใช่ไหม คุณเมย์จะทำยังไง
มันเป็นไปไม่ได้
ก็คือแค่ขู่แหละ
ใช่
โอเคตรงนี้เคลียร์นะครับ อีกประเด็นหนึ่งคุณมี
ถามเยอะนะเนี่ย
ดีเปล่าวะ
สรุปดีค่ะดีสรุปให้
ดีไหม
<laughs> โอ
เรา
โอเค
เคโอเค
อีกประเด็นหนึ่งคุณมีบอกว่ามีเหมือนของสักอย่างหนึ่ง
อ่า
ที่ยังทำให้วิญญาณเนี่ยวนเวียนอยู่ในบ้านเนี้ย
อืมอืมอืม
คือแล้วบอกว่าเป็นคน
ผมเข้าใจว่าไม่ใช่ของอะล่ะน่าจะเป็นเรื่อง แต่ตรงนี้ไม่ติดใจละคิดว่าไอ้สิ่งที่มันติดเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับคนหรือของอะไรอย่างนี้ละ
โอเค
คิดว่าเป็นแค่นี้แหละเรื่องที่แบบว่าเราไหว้อนุญาตให้เขาเข้ามาเขาก็เลยอยู่แค่นั้น
โอเค